จ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้ยายเจี๊ยบนะจ๊ะ หลังจากเลิก อ่า หยุดขายของตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นก็มา รดผักบุ้งนะคะ ปลูกผักบุ้งเอาไว้ขายก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อ ของที่ตลาด เพราะว่าผักบุ้งช่วงนี้แพง แพงมาก เมื่อเดือนที่แล้ว กิโลหนึ่งตั้ง แปดสิบบาทถึงเก้าสิบบาท มาเดือนนี้มาลดหน่อยละค่ะ เหลือ เหลือสี่สี่ สี่สิบบาทกับสามสิบบาทต่อกิโลนะคะ เนี่ยตอนนี้เรากำลังปลูกกำลังสวยเลยค่ะกำลังจะ เกือบจะได้ถอน ถอนแล้วนะคือเกือบจะได้ถอนเอาไปใช้แล้วนะคะ คาดว่าอีกประมาณสักสามสิบ สามสี่วันก็จะถอน ค่ะ เอาไปไว้ใส่ผักก๋วยเตี๋ยวนะคะ ช่วงนี้หากินลำบากนะคะ ขายของยากมาก เราก็ต้อง ทำกันแบบนี้นะคะ ปลูกผักสวนครัวเพื่อ เอาไปใช้สอยในร้านนะคะ เนี่ยกำลังงามเลยค่ะ กำลังสวยค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ พอดีเราเอาขี้ควาย ขี้ควายเป็นเป็นเป็นเอ่อขี้ควายปุ๋ยคอกนะคะ โรยกับขุดแล้วก็ พรวนกับดินนะคะ กำลังสวยเลยค่ะทุกๆคนมาดูกันจ้ะ ยายเจี๊ยบ รดน้ำต้นไม้ค่ะ